เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้ก็ผมจะไม่ได้มาแนะนำเกมนะครับ แต่จะมาแนะนำวิธีการใช้จอยเกมในโปรแกรม bluestacks นั่นเอง ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปโหลดโปรแกรมเสริมใดๆนะครับ สามารถทำการตั้งค่าใช้จอยเกมในตัวโปรแกรม bluestacks ได้เลย แล้วก็เกมที่ผมจะเอามาเป็นตัวอย่างก็คือเกม โมบา อย่าง LOL wild rift นั่นเอง ซึ่งณตอนนี้ก็เพิ่งเปิดให้เล่นด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการตั้งค่าเลยก็แล้วกันนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในตัวเกมก่อนนะครับ ก็ไปตรงฝึกฝนนะครับ เพื่อที่จะทำการตั้งค่าเนาะ อ่ะ เลือกตัวใดตัวหนึ่งไว้นะครับ ก็ในส่วนของการตั้งค่าจอยเกมเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ตั้งค่ากับเกมอื่นๆได้นะครับ ก็ดูเป็นตัวอย่างนะ ใครที่ทำเป็นแล้วนะครับ ก็ข้ามคลิปนี้ไปเลย ส่วนใครที่ยังทำไม่เป็นก็มาดูกันนะครับโปรแกรม bluestacks ใครยังไม่มีก็ลิงก์โหลดผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมเนาะ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในตัวเกมเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้เวลาที่เราจะตั้งค่านะครับ ก็ให้เรามาเลือกที่ตรงนี้ครับอ่าเลือกที่การควบคุมเกมนะครับ กดติ๊กทีนึงอ่ะแล้วก็จะได้หน้าตามาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็มาเลือกที่เปิด Advanced Editor นะครับอ่านี่ฮะ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับผม ทีนี้เนี่ยในส่วนของเกม โมบา นะครับ ก็จะต้องใช้ skill pad ของเกม โมบา ก็คืออันนี้นะ แต่ถ้าเป็นเกมอื่นๆนะครับ เราก็ใช้จุดสัมผัสตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้จุดสัมผัสนะ ผมก็ลากลงมาครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้ครับผม ทีนี้ คลิกขวาทีนึงนะครับผมอ่ะคลิกขวาเลยนะครับ มันจะขึ้นมาให้เราเลือกระหว่างใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์ หรือว่าจะใช้ gamepad ก็คือใช้จอยเกมนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นคีย์บอร์ดก็ตั้งค่าเหมือนกันครับ เออ ก็คือตรงนี้ครับ มาเลือกได้เลยครับ มาเลือกคลิกได้เลยว่าเราจะใช้ ปุ่มไหน อย่างเช่น O เนี่ยครับ ปุ่ม P นะครับ หรือว่าจะเป็น D แล้วก็ตั้งค่าเอาแค่นั้นจบนะครับ แต่ถ้าเป็นจอยเกมก็มาเลือกที่ gamepad นะครับ แล้วก็มาเลือกที่อันนี้เหมือนเดิมนะครับ สมมุติว่าในจอยเกมผมจะใช้ปุ่ม A ผมก็แค่กดเลือก A นี่ครับ แค่นั้นเองนะ ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดออกไป กดที่ออกอ่า เรียบร้อย ทีนี้เนี่ยก็ในส่วนของการเคลื่อนที่นะครับ ให้เรามาเลือกที่ปุ่ม D-pad ตรงนี้นะครับ อันนี้นะ ลากลงมาครับ เหมือนเดิมเลย ลากมา ลากมา อ่า แล้วก็มาไว้ตรงนี้ครับผม อ่า โอเค ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ อ่า ทำการคลิกขวาที่ปุ่มใดปุ่มหนึ่ง อย่างเช่นอันนี้ครับ คลิกขวาทีหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นหน้าตามาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการใช้คีย์บอร์ดเนาะ ก็เลือกเอานะครับ ดับเบิลยู เอส ดี อะไรก็ว่าไปนะครับผม อันนี้ผมจะมาเลือกที่ Gamepad นะครับผม อ่ะ เลือกปุ๊บนะฮะ อ่า เรามาสนใจตรงนี้นะ นี่ครับ ซ้ายขึ้นลงขวาแล้วก็แกน gamepad สนใจแค่นี้พอนะครับผม อ่ะ ก็มาตั้งค่าเลยนะครับ ให้เราทำการกด ปุ่มขึ้นนะครับผมเหมือนกันนะครับเหมือนอย่างที่ตัวเกมมันแจ้งนี่เลยนะครับผมอ่ะขึ้นก็คือขึ้นซ้ายอ่ะอันนี้ก็ลงแล้วก็อันนี้ก็ขวานะครับตั้งค่าแบบเดียวกันนะครับผมส่วนอันนี้จะเป็นแกนจอยสติ๊กนะครับผมแล้วก็แค่มาติ๊กตรงจอยสติ๊กเหมือนกันนะครับคลิกซ้ายทีหนึ่งจบนะครับอันนี้ก็คือตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดออกไปอ่ะออกไหมทีนี้ก็เรามาเลือกที่ปุ่ม skill pad ของตัวเกม MOBA กันบ้างนะครับก็ลากลงมาเลยนี่ชึบลากลงมาแล้วก็คลิกขวาเหมือนเดิมนะครับแบบนี้เนาะแล้วก็มาเลือกที่ gamepad อ่าทีนี้เนี่ยตรงอื่นแล้วก็ไม่ต้องสนใจเช่นเดียวกันนะครับให้เรามาสนใจตรงที่แกน gamepad แล้วก็เปิดใช้งานปุ่มแค่นั้นพอนะครับผมจะใช้ skill ตรงนี้เป็น X นะครับแล้วก็เลื่อนแกนเหมือนเดิมนะครับผมซ้ายทีหนึ่งนะครับอันนี้เอาไว้ใช้ในกรณีที่เราจะทำการแบบว่าเลือกทิศทางนะครับว่าเราจะแบบเอาทิศทางใส่ skill กับศัตรูตัวไหนนะครับแค่นั้นเองเนาะอ่าโอเคผมจะตั้งค่าแล้วนะตั้งค่าอันอื่นด้วยนะครับคลิกขวาเหมือนเดิมนะครับก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับอันนี้ผมจะใช้ปุ่ม Y อ่าโอเคแล้วก็อ่าคลิกซ้ายเหมือนเดิมนะครับเรียบร้อยนะครับผมในส่วนของตัวโปรแกรม BlueStacks เนี่ยนะครับก็ตั้งค่าบางอันจะต้องใช้เมาส์ในการกดอยู่นะอืมเพราะว่าเกม MOBA ปุ่มมันเยอะไงนะครับแล้วก็แค่ใช้เมาส์ไปนะครับผมอ่ะผมใช้ปุ่ม B เนาะอันนี้โอเคเรียบร้อยแล้วก็อ่ะคลิก เรียบร้อยครับผมต่อมาอันนี้อันนี้ปุ่มที่กดธรรมดาหมดแล้วนะครับผมก็จะใช้อันอื่นอย่างเช่นใช้เป็น อาร์ บี แล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้เนาะใครจะตั้งแบบไหนตามความถนัดตั้งได้เลยนะครับอันนี้ก็ผมตั้งตามที่ผมถนัดนะครับทีนี้เรามาใช้อันนี้บ้างนะครับนี่ตรงนี้เนาะตั้งค่าเอาอะไรเดียเอาเป็น อาร์ ที แล้วกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นแบบว่ากดแบบคลิกติ๊กได้เลยนะจุดสัมผัสอ่ะเนี่ยเรามาติ๊กอย่างนี้ได้เลยนะครับอืมลากลงมาก็ได้หรือว่าจะติ๊กมาทีเดียวก็ได้นะครับในส่วนของปุ่มสัมผัสนะครับเนี่ยอ่ะติ๊กทีเดียวอย่างนี้นะครับแล้วก็คลิกขวาเหมือนเดิมเนาะแล้วก็มาเลือกที่ gamepad อ่ะผมจะใช้เป็นเอ่อ อาร์ ที นะครับอ่ะเรียบร้อยต่อมาอันนี้ติ๊กทีนึงเหมือนเดิมคลิกขวาแล้วก็ผมจะใช้เป็นเอ่อ แอล บี แล้วกันนะครับผมอ่ะ แอล บี เรียบร้อยครับโอเคทีนี้อันนี้อ่ะกดเหมือนเดิมครับคลิกขวาอ่ะแล้วก็มาที่นี่ผมจะใช้เป็น แอล ที นะครับอืมในส่วนของปุ่มอื่นๆเนี่ยนะครับก็ให้เราทำการปรับแต่งกันเอาเองนะครับว่าเราจะทำอะไรยังไงแบบไหนนะครับอย่างเช่นการออกไอเทมอะไรเงี้ยนะครับก็ผมจะไม่ผมจะไม่แบบตั้งค่าแล้วนะครับผมจะตั้งค่าแค่นี้แล้วก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะครับเป็นปุ่มวิ่งอะไรเงี้ยนะครับก็ให้เรากดติ๊กตั้งค่าให้เรียบร้อยก่อนก็ได้นะครับผมเนี่ยฮะอ่ะถ้าอันนี้ผมจะใช้เป็นเอ่อ อาร์ สาม แล้วกันนะครับเรียบร้อยเอเฮ้ย อาร์ สาม เฉยๆดิ อาร์ สาม พอนะครับ แบบนี้เนาะ อ่ะ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดบันทึกนิดนึงนะครับ เรียบร้อย แค่นี้เราก็สามารถใช้จอยเกมได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ เคลื่อนที่ให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม เคลื่อนที่ได้แล้วครับ อ่า ใช้จอยเกม อ่ะ ใช้ skill นิดนึงนะครับ ตั้งค่า skill หน่อย ปึ๊บปึ๊บ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมมาตั้ง เอ่อ up level ตัวละครหน่อยนิดนึงนะฮะ อ่ะ เพิ่มเงิน เพิ่มเงิน อ่า อันนี้จะไปใช้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไง ปึ๊บ ออกของ อ่า skill ปึ๊บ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  ไปเลยครับผม ลุย ไอ้ปุ่มตรงนี้นะฮะ ที่เราตั้งค่าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมกด อาร์ สาม ใช่ป่ะเนี่ย กด อาร์ สาม เห็นไหม มันก็จะวิ่งไปละนะครับ อืม ในส่วนอื่นๆก็ เอ่อ ตามที่เห็นนั่นแหละ ที่ผมตั้งค่าไว้นะครับ เนี่ย ออกมา เฮ้ย minion ยังไม่มีนี่หว่า อ่ะ สมมติผมมา อ่า จัดการกับพวก creep แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งค่าพวก minion ออกมานะฮะ อ่า เนี่ย จัดการกับพวกนี้ นี่ฮะ เห็นไหม ก็กดโจมตีได้ปกติ ใช้ skill ก็ใช้ได้ นี่ฮะ เออ แค่นั้นเองนะครับผม เรียบร้อย นี่ฮะ ปึ๊บ นี่ใช้ skill เห็นไหม เออ อย่างนี้ครับ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อยฮะ ถ้าเกิดว่าสมมุติเรา เอ่อ จะทำการแบบว่าเลือกเป้าหมาย skill ครับ ก็ให้เรากดปุ่มนะครับ สมมุติผมจะเลือก skill นี้ อ่า อ่า แล้วก็เนี่ยครับ เนี่ย
I'm on borrowed time.
บังคับทิศทางได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวละครบางตัวนะครับ ผมอาจจะแบบบังคับทิศทางยากนิดนึงนะครับ ดังนั้นก็ให้เราเลือกตัวละครที่เราคิดว่าเล่นใน เอ่อ ตัว bluestacks เนี่ยโอเคที่สุดนะครับ ตั้งค่ากันเอาเองนะครับ หรือว่าเราจะมาตั้งค่าตรงรัศมีตรงนี้ก็ได้นะ เมื่อกี้นี้อย่างเช่น skill นี้ใช่ปะมันแบบค่ารัศมีมันออกมาแค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยมันน้อยนะครับ ดังนั้นผมจะมา เอ่อ ตั้งค่าตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็เปิด Advanced เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มากดคลิกขวาตรงนี้ มันจะมีรัศมีอยู่เห็นไหมฮะ อ่า ตั้งเป็นสิบแล้วแล้วกัน อ่ะ อ่า ตั้งสิบแบบนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็กดบันทึกทีหนึ่ง อ่า ทีนี้ในส่วนของตัว skill เนี่ยมันจะขยายออกไปนะครับ อ่ะ สมมตินะ
I'm on borrowed time.
ปึ๊บ นี่ฮะ เห็นไหม มันขยายออกแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ตั้งค่าได้แล้วแค่นี้เองนะครับ ปึ๊บ อืม ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของการตั้งค่าการใช้จอยเกมในการเล่นเกมต่างๆใน BlueStacks นั่นเองนะครับ ก็เกม โมบ้า อาจจะตั้งค่ายากนิดนึงนะครับ แล้วก็เล่นยากนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้แบบยุ่งยากสลับซับซ้อนอะไรมากมายนะครับผม อืม ดังนั้นก็มาลองดูนะครับ อ่ะ เอาให้ดูพอประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ตัวคลิปก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ มาแนะนำแค่นี้ ใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับผม สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ ในเกมอื่นๆได้นะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ยังไงเนี่ยเม้นมานะครับ จะถามอะไรเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนจ้า